สวัสดีครับ ผมธนบดีกุลทน Sales Director ของ Porsche ประเทศไทย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบูธของเราในงาน Bangkok International Motor Show ปี 2023 เรียกว่าเป็นปีที่พิเศษมากสำหรับ Porsche ประเทศไทย เพราะครบรอบ 30 ปีของเรา ไฮไลท์ของเรานี่คือรถคันที่อยู่ข้างหลังของผมครับ รถคันนี้เนี่ยคือ 911 Carrera GTS 30 Years Porsche Thailand Edition เราได้ร่วมมือกับ Porsche Exclusive Manufaktur สร้างรถขึ้นมา รถคันนั้นก็คือรถคันนี้ครับ ทุกท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมรถคันเดียวเนี่ยมีพร้อมกันทั้ง 7 สี เราได้นำวัฒนธรรมไทยนะครับที่ทุกวันของในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะมีสีพิเศษ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่มีสีประจำวัน เราเลยเอาคอนเซปต์อันนี้ครับลงไปอยู่ในรถ 30 คัน ที่เรากำลังจะผลิตขึ้นมาสำหรับประเทศไทยเท่านั้น แล้วมาดูกันครับว่าภายนอกเนี่ยเรามีเสริมอะไรพิเศษในตัวรถ สิ่งจุดหนึ่งเลยนะครับที่เด่นคือล้อ ล้อนะครับสีตัวล้อจะ match กับสีตัวรถนะครับถ้าเผื่อเราสั่งรถเป็นสีเหลืองก็จะได้ล้อเป็นสีเหลือง ล้อเนี่ยเป็น hand painted นะครับโดย Porsche Exclusive Department ข้างนอกนะครับตรง B pillar จะมีโลโก้ทำขึ้นมาพิเศษ มีธงชาติไทย แล้วก็เขียนว่า 30 years Porsche Thailand Edition ด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับไฟท้ายสีขาวนะครับ จะเรียกว่า exclusive design แล้วก็ตรง rear grille ข้างบนนี้นะครับ จะมีลายธงชาติไทยอยู่ทางด้านขวา ด้านหลังของตัวรถนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสีดำดำเงาหมดเลย อันนี้ครับทำให้สีของตัวรถเนี่ยไฮไลท์ออกมามาก เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในตัวรถกันครับ ภายในตัวรถเนี่ยนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นนะครับคือ cross stitching ภายในตัวรถเนี่ย cross stitching อันนี้เรียกว่าเป็น hand stitch นะครับ มีคนที่แบบนั่งเย็บลายนี้มาอยู่ในตัวรถ ภายในนะครับเราจะเห็นว่าสีภายนอกของรถเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่ในตัวรถด้วยเช่นกัน เพื่อบ่งบอกนะครับถึงสีประจำวัน บนหัวหมอนของเบาะเราจะมีเห็นโลโก้พิเศษ Inspiration ของลายนี้เนี่ยมาจาก Nürburgring เราเลยเอาไอเดียตรงนั้นนะครับมาเป็น Inspiration ของเราให้เป็นประเทศไทยปักอยู่ตรงหัวหมอน ลายเบาะนะครับอันนี้เป็นลาย corduroy สีดำนะครับก็เป็นลายพิเศษที่สั่งไม่ได้ในรถรุ่นอื่น อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมอยากจะเน้นก็คือพอเวลาเปิดประตูรถเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบันไดเนี่ยจะมีไฟเรืองแสงขึ้นมา แล้วก็เขียนว่า 911 Carrera GTS 30 Years Porsche Thailand Edition เพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้เนี่ยพิเศษยังไง การพ่นสีรถ 7 สีคันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าไม่ง่ายเลยนะครับ ที่โรงงานเนี่ยถ้าเผื่อเราลูบดูเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยนะครับตอนที่จุดที่เปลี่ยนสี รถคันนี้ถูกทำขึ้นมาคันเดียวในโลก หลายคนอาจจะถามว่าสนใจอยากซื้อซื้อได้ไหม รถคันนี้เนี่ยซื้อไม่ได้นะเพราะว่าเป็นรถของ Porsche แต่รถ 30 คันที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็มีการจับจองไปเกือบหมดแล้ว ถ้าเผื่อสนใจก็แวะเข้ามาที่บูธเราได้ครับ โอเค อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราที่พลาดไม่ได้คือ 911 Sport Classic รถคันนี้หาดูได้ยากมาก ทั่วโลกผลิตขึ้นมา 1,250 คัน คันนี้พิเศษยังไง พิเศษด้วยตัวรถเขาเอง ด้วยสี สีเนี่ยคือเรียกว่า Sport Grey Metallic เป็นรถรุ่นนี้แค่รุ่นเดียวที่สั่งได้ ภายนอกจะเป็น wide body แต่ว่าไม่มีช่องลมด้านข้าง ตัว drive train ของตัวรถนี่เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ แต่ขับเคลื่อนแค่ล้อหลัง แล้วก็ผ่านเกียร์ manual transmission 7 speed เท่านั้น ทำให้รถคันนี้เนี่ยสุดพิเศษ Inspiration ของรถคันนี้เนี่ยคือ 1960s เราถึงจะเห็นตัวเลข 60 อยู่ข้างรถ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในรถกันครับ ความพิเศษของภายในเนี่ยสวยมาก ภายในจะเป็น Heritage Design ที่มาพร้อมกับหนังที่มีชื่อว่า Cognac แล้วลายผ้าที่อยู่ตรงกลางเบาะเนี่ยจะมีชื่อว่า Papita ลายผ้านี้เป็นลายเรียกว่า iconic ของ Porsche ในยุค 1960s ทางดีไซเนอร์ก็เลยเอาลายผ้านี้ลงเข้ามาอยู่ในรถคันนี้ ภายในรถนะครับต้องดูสิ่งที่พิเศษคือเกียร์ครับ เป็นเกียร์ manual transmission 7 speed ซึ่งทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พิเศษมาก อีกหนึ่งอย่างของภายนอกรถที่ผมอยากจะโชว์ให้ดูนะครับ คือสปอยเลอร์หลังเป็นสปอยเลอร์ดีไซน์ ducktail design ก็มาจากในยุค 1960s เหมือนกัน รถทุกรุ่นที่จะมาอยู่ใน Icons of Cool Series เนี่ยเราจะมองเห็นได้ว่าจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ Porsche Heritage สัญลักษณ์อันนี้โลโก้ Porsche ด้านหลัง แล้วก็ชื่อรุ่นด้านหลังเนี่ยจะเป็นสีทอง อันนี้ก็จะเพิ่มความพิเศษของรถ Icons of Cool Series เข้าไปอีกหนึ่งเรื่องครับ แล้วอีกหนึ่งจุดนะครับที่ทำให้รถคันนี้พิเศษมากคือสติกเกอร์ตรงนี้ครับ สติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยเป็นภาษาเยอรมันที่เขียนว่า Manual Shift ดีไซเนอร์ของรถคันนี้นะครับคุณบอริส อัปปนิกได้มาอยู่ที่ประเทศไทยที่มาช่วยเราเปิดตัวรถ 30 ปีของเรา พอเขาเห็นรถคันนี้ปุ๊บเขาขออนุญาตบอกว่าผมขอติดสติกเกอร์ 1 ชิ้นบนรถคันนี้ได้ไหม แล้วเขาก็มาติดสติกเกอร์นี้อยู่บนรถคันนี้ทำให้รถคันนี้เนี่ยพิเศษมากเลยครับ อีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะชักชวนให้ทุกท่านมาก็คือจุดนี้ครับ จุดนี้เรามานั่งแล้วก็ถ่ายรูปได้เลย Background ของเราเนี่ยคือจะเป็น Taycan 4 Cross Turismo ในสี Coffee Beige แต่สิ่งที่พิเศษคือเต็นท์ Pop Up เต็นท์ Pop Up อันนี้เนี่ยเป็น Accessory ของ Porsche พอ Pop Up ขึ้นมาแล้วเนี่ยนอนได้ 2 คนมาพร้อมกับเตียง Memory Foam นะครับ แล้วก็มี Skylight ด้วย คือเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยอลังการมาก แล้วเป็นอะไรที่อยากชักชวนทุกท่านครับให้มาชม เต็นท์อันนี้มีจำหน่าย แล้วก็ติดต่อที่บูธของเราได้เลย อีกหนึ่งจุดที่เราควรจะมาถ่ายรูปคือจุดนี้ครับ คือนี้เป็นจุด Instagram Check-in ของบูธ Porsche ประเทศไทย รถที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้คือ Porsche 911 GT3 ในสี Racing Yellow เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อขับรถไปที่สนามแข่ง แล้วก็เอารถลงแข่ง แล้วก็ขับรถกลับบ้านได้ รถคันนี้มี DNA Racing ของ Porsche อยู่เต็มตัว เพราะว่าถูกออกแบบโดย GT Department ของ Porsche เป็นรถที่เรียกว่าน่าคบหาแล้วก็น่าสะสม ห้องนี้คือห้อง configuration ของ Porsche เสน่ห์ในการซื้อรถยนต์ Porsche 1 คันนี้คือเราสามารถ configure รถตามใจชอบของเราได้ แล้วเราก็สั่งรถตรงไปที่โรงงาน การ configuration ไม่ยากเลยนะครับ ทาง Sales Consultant ของเราเนี่ยจะโชว์ให้ดูได้ ก็เข้ามาในเว็บไซต์แล้วก็กด configure ก็ลองมาที่บูธของเราแล้วมาลองเล่นกับ Car Configurator ของเราดูครับ ตรงนี้ก็คือมุม Porsche Lifestyle Porsche Lifestyle ก็คือ Accessory ต่างๆ นานาที่มียี่ห้อ Porsche ปักอยู่ จะมีแม้แต่เสื้อผ้า หมวก แจ็คเก็ต พวงกุญแจ กระเป๋าตังค์ แต่มุมหนึ่งนะครับที่ตรงนี้เป็นมุมยอดฮิตก็คือมุม Model Car ของเรา Model Car เนี่ยจะมี Collector นะครับชอบ Model Car สรรหารถรุ่น Limited Edition หลาย ๆ อย่าง แต่สำหรับในงานปีนี้รุ่นยอดฮิตของเราเนี่ยก็คือรุ่น 30 ปีของเรา รถลายรุ้งนะครับ รถคันจริงเราอาจจะซื้อไม่ได้ แต่เราซื้อ Model Car กลับไปเก็บสะสมได้ รถคันใหญ่1ต่อ 18 จะมีผลิตขึ้นมา 300 คัน ส่วนรถคันเล็กจะมีผลิตขึ้นมา 1,500 คันครับ ให้รีบเข้ามาในงานลงชื่อไว้จับจองไว้นะครับ เพราะว่าสินค้ามี limited จริง ๆ ผมเชื่อว่าไปไม่ถึงวันสุดท้ายของงานครับ และนี่แหละครับคือบูธของเราที่งาน Bangkok International Motor Show มาพร้อมกับในธีม Dreams in Colors ผมหวังว่าจะได้มีโอกาสได้พบทุกท่านที่บูธของเราในงานนะครับ ขอบคุณครับ